สวัสดีครับเพื่อนชาวเกมเมอร์ทุกคนกลับมาพบผมอีกแล้ว MGBig คนเดิม และวันนี้เราก็อยู่กันในเกม Realm of Valor นั่นเองโอเคเนาะก็วันนี้จะพาไปเอาของฟรีกันเว้ย ก็เชื่อว่าหลายๆคนได้ของฟรีแล้วเนาะของฟรีไปเปิดกล่องจดหมายดู ของฟรีในชื่อนี้มันจะส่งไปที่จดหมายแล้วก็ระบบ นี่เห็นไหมอะไรแปลก Magic Spin Reward ก็ไอตรงนี้นี่จะเป็นของรางวัลที่ผมไปสุ่มมา Magic Spin ปุ๊บกดได้โอ้ได้อะไรวะเนี่ย ได้ Butterfly เช่าแบบเช่าหนึ่งวันเนาะอ่ะกดรับ โอเค ผมได้ Butterfly แล้ว แล้วก็จะมีหลายๆคนถามอีกว่า เฮ้ย แล้วพี่พี่ไปได้มายังไงอะไอ้ skin เนี้ย มันต้องไปสุ่มตรงไหนเหรอ สุ่มตรงนี้เว้ย อ่ะ เดี๋ยวพาไปสุ่ม อันดับแรกเลยก็ไปโหลดแอป Garena ก่อนนะ แอป Garena เดี๋ยวผมต้องออกไป home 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 ปุ่ม home โอเค เสร็จแล้วก็ไปโหลดแอปโหลดแอปตัวนี้มา นี่ไง Garena พอโหลดเสร็จแล้วก็ติดตั้งลงมือถือเลย เสร็จแล้วแล้วก็เปิดแอป Garena ขึ้นมา แล้วก็ทำให้มันเชื่อมต่อนะทำให้มันเชื่อมต่อกับ ไอ ดี ที่เราเล่น สมมติอ่าออกก่อน logout ใช่แล้ว logout ออกจาก Garena เมื่อ logout ออกจาก Garena แล้วเราก็ให้เข้า ไอ ดี Garena ของเรานั่นเอง ผมเข้าทาง Facebook เนาะ ผมก็กดเข้า Facebook ชึบ โอเค นี่ก็จะเป็น ไอ ดี ของผมนะ ไอ ดี ที่ล็อกอินผ่าน Facebook นั่นเอง เสร็จแล้วก็ไปที่ ROV Mobile MOBA เสร็จแล้วไปที่นี่ขวาล่าง Magic Spin นี่ไง มันก็จะสุ่มให้สุ่มโชคเนาะ ก็จะมีถุงสุ่มเพชร มีอะไรอีกวะเนี่ย กล่องสุ่มฮีโร่ มีเหรียญคูณสองหนึ่งวัน มี เอ็กซ์ พี คูณสองหนึ่งวัน แล้วก็มีกล่องสุ่ม skin นั่นเอง ก็กดหมุนได้เลย อ่ะเดี๋ยวผมกดหมุนให้ดูแล้วกัน ชึบ มามามา come on man come on man ได้อะไรวะโผล่มาแทงยูทำไมกูไม่ได้เหี้ยอะไรเลยวะเนี่ย ดวงอะไรมันจะซวยขนาดนั้น โอเค ก็เมื่อวานผม เอ้ยไม่ใช่ดิ ไม่ใช่เมื่อวาน เมื่อประมาณแปดชั่วโมงก่อนใช่ไหม เมื่อประมาณแปดชั่วโมงก่อนผมก็ได้สุ่มได้ฮีโร่แบบเช่าก็เป็นบัตรนั่นเอง แต่ทำไมครั้งนี้มันสุ่มไม่ได้เหี้ยอะไรเลยวันนี้ โอเค ไม่เป็นไรก็รอครั้งหน้า ก็ไอ้ spin เนี่ยมันจะสุ่มทุกๆแปดชั่วโมงเนาะนี่ทำไมรอบนี้สุ่มไม่ได้ โอเค ไม่เป็นไร ก็เราติ๊กให้มันเตือนได้ ถ้ามันครบแปดชั่วโมงเมื่อไหร่ มันก็จะเตือนที่ มันจะเตือนที่หน้าจอตรงเนี้ย สัญญาณการเตือนนั่นเอง โอเคเนาะ อ่ะ ชึบ ก็ไม่มีอะไรก็มาแจ้งให้ทราบว่า เอ๊ะไอกิจกรรมนี้มันก็มีให้เล่นกันอยู่ ใครที่ยังไม่โหลด Garena มาติดเครื่องก็โหลดมาด้วยล่ะ ก็มันกดได้ทุกๆแปดชั่วโมงเลย เผื่อใครแบบอืมจะดวงดีได้บัตร อี เอ็กซ์ พี ได้ใบคูณเหรียญอะไรพวกนี้ก็สามารถเอามาใช้ได้เนาะ โอเค แล้วก็สำหรับใครที่อยากให้ผมทำคลิปอะไรในคลิปต่อไปนั้นก็สามารถคอมเมนต์ได้ใต้คลิปเลย ถ้าผมมีเวลาว่างผมทำให้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ และสำหรับใครที่ไม่กด subscribe ก็กดกันด้วยล่ะ จะได้มีคลิปอะไรพวกนี้ให้ดูกันต่อไปสำหรับวันนี้ก็ได้เวลาแล้ว จนกว่าจะพบกันใหม่คลิปหน้าถ้ามีบ๊ายบาย ทำไมไม่ได้เหี้ยอะไรเลยวะเนี่ย